สวัสดีครับครับหลังจากที่เราติดมุ้งลวดแบบพับจีบนะครับรุ่นเก็บรางได้นะครับ ใช้งานได้ประมาณหกเดือนใช้งานดีครับไม่มีปัญหาเลย นะครับหลังจากใช้ไปแล้วหกเดือนแล้วนะครับก็อาจจะมีเรื่องของฝุ่นนะครับละอองฝุ่นหรือแม้แต่ดอกหญ้านะครับมาเกาะที่ตัวมุ้งลวดนะครับเราอาจจะต้องมีการสาธิตการ ทำความสะอาดกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะถอดรางได้ยังไงนะครับสำหรับมุ้งจีบแบบเก็บรางได้ นะครับ ครับวิธีการถอดนะครับเราจะเริ่มจากจับด้านล่างของมุ้งจีบนะครับจับแบบนี้นะครับด้านล่างนะครับแล้วก็บิดนะครับแล้วก็นำออกมา ได้เลย มุ้งลวดแบบพับจีบนะครับรุ่นเก็บรางได้ของ พี เน็ต นะครับรุ่นนี้นะครับส่วนประกอบทั้งหมดนะครับส่วนที่เป็นโลหะ เป็นสแตนเลสทั้งหมดไม่มีเรื่องของสนิมเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะครับไม่ว่าจะล้างกี่ครั้งก็ตาม ครับวิธีการล้างทำความสะอาดนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำยานะครับใช้เพียงแค่น้ำเปล่านะครับไล่ฝุ่นที่เกาะอยู่กับตัวผ้ามุ้งจีบออกนะครับเดี๋ยวลองฉีดกันนะครับอ่าครับ นะครับฉีดล้างได้เลยครับ ฉีดให้สะอาดเลยนะครับ ฉีดฉีดล้างได้เลย ภายในไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเป็นสนิมนะครับอุปกรณ์ที่เป็นโลหะไม่มีสนิมนะครับ นะครับ ครับ ครับไล่ฝุ่นลงไปด้านล่างนะครับ ครับ อ่าหลังจากที่เราใช้น้ำไล่ฝุ่นและก็ดอกหญ้าออกจากมุ้งจีบนะครับยกขึ้นมานะครับแล้วก็นำมาผึ่งไว้ให้แห้ง นะครับ ครับ ผึ่งไว้กับผนังนะครับระวังล้มนะครับผึ่งไว้ให้แห้ง พอหลังจากแห้งแล้วนะครับผึ่งแห้งแล้วเราก็จะทำการเก็บผ้ามุ้งนะครับ ครับ เก็บผ้ามุ้งโดยดันเข้าผนังอีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้าผนังไว้ นะครับ ค่อยๆดันนะช้าๆนะครับ เรียบร้อยครับหลังจากที่เราผึ่งให้แห้งนะครับ ดูวิธีการใส่นะครับนะครับเวลาใส่นะครับ ให้วางด้านล่างนะครับให้เอียงแบบนี้นะครับให้เอียงแล้วก็ด้านบนให้จับให้ตรงแนวแล้วก็ดันเข้าไปในในตัวรางนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ รางตรงนะครับแล้วก็ดันเข้าไปในรางด้านบนเสร็จแล้วนะครับก็ดันเข้าไปแล้วก็ใช้มือครับ ดันเข้ากระแทกเข้าไป ครับ เสร็จแล้วครับ มุ้งพับจีบแบบเก็บรางได้ของ พี เน็ต ถอดรางได้ ถอดรางได้และสามารถใช้ได้เป็นปกติอายุอายุใช้งานยาวนาน
พีเน็ต กล้าที่จะเปลี่ยน